กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ NK เนี่ยนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะดูแลถึงเซลล์ของคุณเลยทีเดียวนะฮะเวลาเราเกิดมาเซลล์มันก็จะเป็นเซลล์ที่ใหม่แข็งแรง เมื่อเวลาผ่านไปเราอายุมากขึ้นนะเซลล์มันก็จะอ่อนแอแล้วก็โดนทำลายโดยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะฮะวันนี้คุณต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK เพราะตัวนี้จะไปเสริมสร้างเซลล์ใหม่ๆให้เกิดขึ้น แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ต่อสู้กับโรคร้ายได้ด้วยเช่นเดียวกัน เราใส่สารสกัดจากธรรมชาติเข้าไปด้วยนะฮะนั่นก็คือพลูคาวและก็เคอร์ซิตินนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ1กล่องมี 60 แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ 1 เม็ดเท่านั้น ราคากล่องละ 2,500 บาท ซื้อ 2 กล่องนะฮะ 5,000 บาทไม่ขายขายเพียงนะฮะ 4,500 บาทนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 นะฮะหายหน้าหายตาไปนานจากวงการบันเทิงนะฮะสำหรับสาวเซ็กซี่นะฮะดีกรีเรียกว่าหน้าอก ซีซีละ400นะฮะเต้าละ400เลยนะ400ซีซีเลยนะฮะสมัยก่อนไปทำเพราะว่าตอนนั้นเป็นแฟนกับฮาวเวิร์ดหวังบอกว่าฮาวเวิร์ดหวังชอบผู้หญิงตัวแขนขาเล็กแต่ว่าต้องนมใหญ่นะฮะเธอเลยไปทำศัลยกรรมนมจนใหญ่ยักษ์อลังการนะคะล่าสุดเนี่ยเธอก็มาประกาศใน TikTok รายการพี่เต๋าเหมือนกันนะแล้วก็เธอก็ประกาศผ่านสื่อด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเอมมี่แม็กซิมร่ำไห้ลูกเนี่ยโดนเพื่อนล้อนะคะแม่นมใหญ่นะคะปิดตำนาน700 ซีซีนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะนะฮะ โดยล่าสุดนะฮะเอมมี่เปิดใจนะก่อนเข้าห้องผ่าตัดถึงสาเหตุในการเปลี่ยนไซส์ในครั้งนี้นะคะเป็นการขยับลงมาไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะเพราะถ้าเกิดเพิ่มขึ้นเนี่ยเอมมี่ไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะเพราะเธอจะต้องปวดหลังหนักแน่เลยนะครับเพราะว่าเธอบ่นให้ฟังว่าเธอปวดหลังมาก เนื่องจากนะลูกโดนเพื่อนที่โรงเรียนล้อว่าแม่มึงนมใหญ่นะถ้าหัวเด็กนะคะแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันกับเพื่อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะนักข่าวก็เลยถามว่าวันนี้จะเปลี่ยนไซส์นมใช่ไหมเอมมี่บอกจาก700ซีซีเมื่อก่อนเธอเปลี่ยนบ่อยอะเมื่อก่อน400บ้าง700บ้างนะคะบอกตรงๆก็ใจหายนะคะทำนมมาเกือบ10 ปีแล้วนะคะ700ซีซีทำให้คนได้รู้จักเอมมี่แม็กซิมนะคะ เขาช่วยเราทำมาหากินเพราะเมื่อก่อนเราเนี่ยก็เป็นสาวเซ็กซี่เราต้องใช้เรือนร่างในการทำมาหากินนะฮะปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่เราถึงตัดสินใจที่จะไปเอานมออกแล้วนะคะนักข่าวถามนะคะเขาบอกว่าปวดหลังค่ะเขาบอกเขาเคยเล่าให้พี่เต๋าฟังเหมือนกันว่ามันปวดหลังเยอะมากนะคะเพราะหน้าอกมันใหญ่แล้วตัวเขาเล็กแขนขาเล็กนะฮะ ปัญหาที่เกิดก็รู้สึกว่าปวดหลังมากๆนะคะพอปวดมากๆเนี่ยนะคะมันก็ปวดที่ต้นคอด้วยนะคะ ด้วยความที่ตัวเล็กหน้าอกไม่ได้หน้าอกใหญ่เนี่ยมันก็จะปวดจนรู้สึกว่าทรมานนะคะเพราะว่าเขาก็หลายคนเขาก็เตือนนะเขาก็เตือนว่าแกนมมันใหญ่เกินไปหรือเปล่ามันหลายซีซีเลยอะแล้วตัวแกแค่แขนขาเล็กอะแล้วตัวเล็กด้วยอะตัวเขานิดเดียวเองนะเอมมี่อะประมาณ150ได้มั้ง นะฮะเขาก็ไปทำมาเพราะตอนนั้นเขามีเป็นสาวเซ็กซี่ไงนะคะความคิดที่อยากจะเอาออกเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่นักข่าวถาม ความคิดที่อยากจะเอาออกเนี่ยมันมีประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ลูกเนี่ยโตแล้วก็น้องอีจิเนี่ยนะคะอายุ 15เขาโดนเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่าแม่มึงนมใหญ่ แล้วก็มีความที่เรารักลูกเลยนะคะเราก็เลยลูกก็เลยเกิดเรื่องชกต่อยกับเพื่อนๆในโรงเรียนโดยตลอดนะคะก็สงสารลูกเลยตัดสินใจตัดปัญหาเลยตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะลูกน้อยไหมเวลาเพื่อนล้อว่าแม่เนี่ยนมใหญ่กว่าหัวเด็กนะคะอันนี้นักข่าวถามนะคะเขาบอกอีจิเขาเป็นเด็กที่มีความอดทนสูงนะคะ มากๆนะคะสมมุติว่ามีคนมาล้อเขา10 คนนะคะว่าแม่มึงนมใหญ่นะคะแม่มึงถ่ายโป๊ก็จะมีเรื่องชกต่อยกันประมาณ 5-6 คนวายนะคะแล้วเราก็รู้สึกสงสารลูกเอาออกก็ได้ว่ะนะคะ นะคะ นักข่าวถามคำถามสุดท้ายถ้าทำใหม่อยากจะได้ประมาณไหนก็ประมาณ600 ซีซีเอมมี่กูว่ามันยังใหญ่อยู่นะลูกนะคะก็ได้แล้วก็หัวเราะ500-600นะคะประมาณนี้กูว่าเอาออกไปเยอะๆเลยลูกเดี๋ยวมันจะปวดหลังอีกนะลูกนะประมาณนี้คือเราเป็นคนชอบผู้หญิงนมใหญ่อยู่แล้วนะคะถ้าหมอบอกว่าโอเคก็เอาตามนั้นเลยนะคะเพราะว่าการทำศัลยกรรมหน้าอกเนี่ยนะคะเอมมี่เขาทำมาหลายรอบแล้วการที่ว่าเราตัวเล็กแล้วหน้าอกใหญ่หรือนมใหญ่เนี่ยนะคะสิ่งที่ตามมานั่นก็คือจะมีปัญหาปวดหลังนะฮะเพราะว่าเราต้องแบกรับน้ำหนักของซิลิโคนที่มันยื่นออกมาเนี่ยนะฮะหลายเท่าตัวแล้วก็เวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะคะมันก็จะสวยมันก็จะมีความมั่นใจเพราะว่าเราเป็น sexy star แต่เวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนี่ยมันเหนื่อยคุณผู้ชมเพราะว่าโอ้โหมันใหญ่ยักษ์อลังการแล้วมันเหนื่อยอะนะฮะมันต้องแบกอะไรหลายๆอย่างอยู่ในร่างกายของเราเป็นคนเดียวมันก็จะมีปัญหาปวดต้นคอปวดหลังนะคะก็ไปเอาออกนะคะแต่ถ้าให้ดีถ้าเกิดไม่อยากให้ใครล้อก็เหลือแค่300 ซีซีก็พอนะลูกนะหรือ400 ซีซีก็พอนะคะถ้า500 ซีซีนี่ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่นะ มากันที่อีกคนหนึ่งคุณผู้ชมเธอก็เคยเป็น sexy star นะคะแต่ตอนนี้เธอมีเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วสำหรับดาราสาวอุ้มลักขณานะคะโผล่คอมเมนต์นะคะภาพอดีตสามีงานนี้มีสะดุ้งนะคะยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับดาราสาวหุ่นแซ่บนะคะอย่างอุ้มลักขณาอดีตนะคะสามีอย่าง บอลกฤษณะนะคะที่ล่าสุดนะคะในวันวาเลนไทน์ทางด้านบอลกฤษณะได้ออกมาโพสต์ภาพนะคะในอินสตาแกรมและส่วนตัวนะครับเป็นภาพที่เจ้าตัวเนี่ยไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะพร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบนะครับกับภาพดังกล่าวว่ารถลายังมีล้อแต่ถ้าเธอท้อยังมีเรานะก็เป็นคำของเขาเนี่ยนะคะงานนี้อดีตภรรยาอย่างอุ้มลักขณาก็ได้เข้าไปโผล่คอมเมนต์ว่าพาแฟนเด็กที่เที่ยวดิสนีย์แลนด์ซะด้วยนะคะอิ้วนะคะหลายคนก็เอ๊ะแฟนเด็กเป็นแฟนใหม่หรือเปล่าหลายคนก็ตีความว่าอาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะซึ่งทางบอลกฤษณะก็ไม่ได้เข้ามาตอบกลับแต่อย่างใดงานนี้ก็จะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามรอกันต่อไปเพราะตอนนี้บอลกฤษณะเขาเงียบไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงคงจะพาลูกไปเที่ยวมากกว่าถ้าไปดิสนีย์แลนด์นะคะน่าจะเป็นปาไปกับลูกของอุ้มลักขณานี่แหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะ อ่ะมากันต่อเลยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับคู่รักที่กำลังหวานนะคะ หวานมากๆนะคะ ก็พระเอกหนุ่มนนกุลโผล่เซอร์ไพรส์นะคะนางเอกสาวนะคะ ฉลองวันวาเลนไทน์เมื่อวานนี้ล่าสุด 14 กุมภานะคะวันวาเลนไทน์แอฟกับนนกุลก็แล้วก็ลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เนี่ยก็ได้ถือโอกาสฉลองวันแห่งความรักด้วยกันอย่างอบอุ่นนะคะ โดยทางนนกุลเนี่ยนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ภาพนะคะฉลองวันวาเลนไทน์คู่กับแอฟและก็น้องปีใหม่ พร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่า Happy Valentine ครับใครครับป่าอะไรนะปารองเท้า ใช่เหรอรัน ปารองเท้าไม่มีเหรอ อีกทั้งยังมีข้อของขวัญนะคะทั้งเค้กและก็ทั้งดอกกุหลาบสีชมพูช่อโตนะคะ แล้วก็ดอกทิวลิปนะคะ มอบให้ทั้งคู่ แล้วก็บอกว่าวาเลนไทน์นี้ปิดตำนานนะคะ หัวหน้าแก๊งปารองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้านแอฟก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับเอาไว้ว่าขอบคุณนะครับ น่ารักที่สุดทำเอาแฟนๆ หลาย ๆ คนเนี่ยนะคะ ก็แบบว่าต่างก็ลุ้นต่างก็เชียร์กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่รักที่อายุต่างกันแบบยาวมากสำหรับคู่นี้นะคะ เพราะว่านนกุลน่าจะ20 27 28 แอฟนี่ก็ประมาณ 40 กว่านะ กว่าแบบ 43 40 43 42 เนี่ยแหละฮะนะคะ แต่เขายังดูเด็กอยู่เพราะเขายังสวยอยู่นะแอฟเนี่ยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไปว่าคู่นี้เนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ หลังจากวาเลนไทน์ในครั้งนี้แล้วก็ปีนี้นะคุณผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้นึกถึงเซลล์นะคะ ดูแลเซลล์ของคุณให้กลับมาแข็งแรง เราใส่สารสกัดจากธรรมชาตินั่นก็คือพลูคาวและก็เคอร์ซิตินลงไปนะคะ1กล่องมี 60 แคปซูล ทานเช้ากับเย็นครั้งละ 1 เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาท โปร 2 กล่อง 4,500 บาท ลดไปอีก 500 บาท สนใจสั่งซื้อได้เลยนะคะ 090-089-9996 เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ